เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีเลยนะคะ ก็จะแยกแบ่งแยกราศีอย่างเช่นเดิมนะคะเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปนะคะ สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนว่าจะเริ่มทำนายในนาทีที่เท่าไหร่เขียนด้านล่างเอาไว้ แล้วก็แปะ time stamp เอาไว้ได้ description ด้วยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมกิ่งฟ้าจำเป็นต้องเกริ่นก่อนนะคะ ว่าอันนี้เป็นการทำนายดูภาพรวมอยู่ดี เรียกว่า general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสติ ดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นมาดูตรงนี้เป็นกำลังใจ หรือว่าอะไรที่พี่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้า คือกิ่งฟ้าเองบอกเสมอเป็นประจำนะคะ ตลอด สิบ ปีว่ากิ่งฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะ คือการพูดอะค่ะก็จะเป็นแบบการพูดแบบนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนของตัวเองได้เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดเลยนะคะะฉะนั้นถ้าสมมติคุณโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าคุณอยากปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงสามารถทำได้ ด้านมุมขวาบนของ YouTube นะคะ จะเป็นฟันเฟืองนะคะะให้กดตรงนั้นนะคะ แล้วก็กดไปตรงคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถปรับเร็วปรับช้าได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วแต่แต่ละคนสะดวกใจในการรับฟังนั่นเองนะคะะตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องสำคัญหรือเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้เป็นยังไงบ้าง คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ concentration innocence decision uh, protection The Strength, the Empress, the Death, the Star,
Knight of Wands Queen of Swords The Sun Six of Swords Nine of Pentacles Six of Cups พระองคุลีมาเถระ พระอินทร์ พระแม่โพสพ โอเค อันนี้เรามาเปิดไพ่ใบพิเศษหนึ่งใบดีกว่านะคะว่าณตอนนี้ที่คุณมาเปิดคลิปของกิ่งฟ้าเนี่ยพลังงานของคุณเป็นยังไงหรือความรู้สึกของคุณเป็นยังไงแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยเนาะอ่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะอ่าเรามาเริ่มอ่านกันนะคะ The most potent magic is born of repeated attempts นะคะความพยายามของคุณในวันนี้หรือความพยายามของคุณที่คุณพยายามมาโดยทั้งหมดเนี่ยกำลังจะส่งผลในสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้บางคนอาจจะบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเพียรพยายามสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะเฮ้ยมันไม่สำเร็จแน่เลยแต่ตอนนี้มันกำลังจะได้ความสำเร็จแล้วหรือมอบบางสิ่งบางอย่างที่ดีให้กับคุณไม่ว่าจะเป็น เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่เราได้รับจากมันนะคะมันจะสำเร็จผลไปในทางที่ดีนะเอาจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่คุณคิดว่าทำไม่ได้มันทำดันทำได้หรือมันทำมันดันสำเร็จผลอะไรเงี้ยมันสิ่งที่เหนือความคาดหวังจากเราหรือเหนือความคาดคิดจากเราอะไรเงี้ยอ่าเป็นเพราะคุณเองไม่ยอมแพ้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะคุณเองอะค่ะไม่ได้ตัดใจลึกๆจากมันเสียก่อนนะคะคือมันเหมือนกับว่าเรามีความตั้งมั่นหรือตั้งใจหรือตั้งปักธงเอาไว้แล้วอะค่ะจงทำต่อไปไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จเสมอเลยคือเขาเรียกว่าคุณจะ success ประสบความสำเร็จที่ดีมากๆจากความเพียรพยายามของคุณโอ้ไพ่ขึ้นดีมากเห็นไหมเป็นรูปดวงดาวขึ้นมาคือสมหวังจ้าโอ้ไพ่ขึ้นดีนะเนี่ยเพราะว่าพลังงานของคุณก็ขึ้นดีตามนั้นจริงๆช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องคิดแต่คุณจะตัดสินใจในทางที่ถูกต้องเป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างที่มันเลวร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีหรือสิ่งที่แบบอาจจะเป็น mission เก่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งเลวร้ายแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราและมันเป็นสิ่งเดิมสิ่งเก่าและมันกำลังทิ้งออกไปตอนนี้เราจะอัปเกรด up level ไปอีกเวลหนึ่งนะคะ up level ตัวเองหรือว่ากำลังจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าเป็นการเริ่มต้นความด้วยด้วยความสวยสดงดงามอะค่ะคือเริ่มต้นในทางที่สวยงาม เป็นเป็นหนทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งก็เป็นได้หรือได้รับกำลังใจแต่อีกมุมนึงช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีเหตุที่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะแต่การช่วยเหลือกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าต้องช่วยเหลือโดยที่เราเองไม่เดือดร้อนแต่ถ้ามันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องช่วยเหลือต้องสนับสนุนหรือว่าอาจจะต้อง support ผู้อื่นเราก็จงทำเถอะคุณทำยังไงคุณได้แบบนั้นถ้าคุณทำดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบบด้วยหน้าที่ก็ตามนะคะ แต่ช่วงนี้ไพ่ก็จะขึ้นเตือนเลยนะคะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิดความอ่านเล็กน้อยนะคะโดยเฉพาะคำพูดคำเจรจาหรือเอกสารสัญญาต่างๆดูดีๆดูให้รอบคอบเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่หรือทำอะไรที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ในเวลาเดียวกันไพ่อาจจะบอกเลยว่าช่วงนี้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไพ่ขึ้น The Sun ไพ่ขึ้นดีมากเอาจริงๆไพ่ขึ้นความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอพลังงานของชาวราศีนี้ค่อนข้างดีและดีมากๆกว่าเดิมด้วยนะคะช่วงนี้คุณจะมีสติและปัญญาที่ดีหรือว่าคุณจะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำหรือคุณอาจจะมีความคิดความอ่านที่มีความเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่า คุณเองจะเข้าใจสัจธรรมชีวิตเข้าใจความเป็นจริงเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเหมือนคุณมีความคิดที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ มีคุณภาพมีแบบเหมือนชีวิตของคุณตอนนี้มันเหมือนไปในทางที่ดีอ่ะมีคุณค่ามากๆไพ่ไพ่ขึ้นดีอ่ะพลังงานขึ้นดีจริงๆแล้วก็สิ่งที่มันไม่ดีมันผ่านพ้นหรือปัดเป่าออกไปนะคะในเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องพูดถึงช่วงนี้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือมีความอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้เราบอกว่าผลิตดอกออกผลดีมากบางคนทำเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาหรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าเราเองอาจจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มช่วงนี้จะค่อนข้างดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะบางท่านเนี่ยมีโอกาสนะคะที่คุณเองอาจจะมีการเดินทางการท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปทำงานหรือไปเรียนหรือว่าอาจจะเป็นแบบแค่ระยะเวลาสั้นคือเป็นท่องเที่ยวต่างๆก็ดีไปเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ของคุณชีพจรลงเท้าแล้วดีดีแบบดีมากๆหาหาเวลาแบบไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวบ้างไปเช้าเย็นกลับก็ได้ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ได้ไปได้หมดเลยหูแล้วไพ่ขึ้นดี ไม่พูดเยอะได้ปะไพ่ขึ้นรวย การเงินของคุณช่วงนี้ดีหรือช่วงนี้คุณเตรียมรับสิ่งดีๆหรือพลังงานด้านดีๆเข้ามาเลยนะไม่ต้องพูดเยอะดีดีคลิปนี้อาจจะทำนายไม่ยาวมากเพราะว่าไพ่ขึ้นดีและไพ่ขึ้นทางที่ดี กิ่งฟ้าขอย้ายตัวเองมาอยู่ราศีสิงห์แล้วกันนะ <laughs> ไพ่ขึ้นดีมากเลยนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้อยู่หมัดหรือว่าคุณสามารถที่จะจัดการแบบว่าในสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีเหมือนเคลียร์สภาวะด้านลบได้ดีมากๆแล้วคุณบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับตรงๆว่างานอาจจะเยอะหรือว่างานวิ่งเข้าชนเยอะหรือบางคนอาจจะบอกเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหรืออาจจะแปลว่ามีงานโปรเจกต์เยอะหรือว่าต้องเรียนเยอะอะไรเงี้ยหรือต้องใช้ความรู้ใช้สติหรือว่าใช้สมองเยอะเป็นพิเศษแต่สุดท้ายคุณสามารถจัดการทุกอย่างหรือบริหารทุกอย่างได้อยู่หมัดและได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ไพ่อาจจะบอกหนึ่งอย่างว่าช่วงนี้ในกรณีสมมตินะเปรียบเปรยว่าสมมติคุณอยากจะย้ายถิ่นฐานแบบไปอยู่ถาวรหรือว่า อยากจะย้ายหน้าที่การงานไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยไพ่มันขึ้นว่าย้ายได้นะแต่มันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่มันติดมาอย่างเช่นสมมุติว่าคุณย้ายไปทำงานที่ใหม่แต่ความสามารถเดิมหรือตำแหน่งมันมันอาจจะคล้ายเดิมแต่แค่เปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเออช่วงนี้จะแบบ โยกย้ายถิ่นฐานเนี่ย ไปอยู่ระยะยาวมันอาจจะแปลว่าเป็นระยะสั้นไปก็ได้นะคะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ ต้องไปอยู่ระยะเวลาหนึ่งเพื่อรู้ว่าจะไปยังไงต่อหรือทำยังไงต่อนะคะไปเพื่อรู้อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะไพ่มันยังขึ้นว่ามันอาจจะ
ทำอะไรคือเหมือนสมมติโดยเฉพาะการเดินทางหรือไปอยู่อะไรเงี้ยมันอาจจะได้ระยะสั้นมากกว่านะคะ อ่าแล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณจะดูสวยดูหล่อหรือว่าบางท่านอาจจะแบบว่ามีทำหัตถการทำศัลยกรรมหรือว่าดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นหรือหันกลับมาดูแลสุขภาพออกกำลังกายเป็นไปได้เหมือนกันโอกาสต่างๆที่ดีๆเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณแต่ออกไปอย่างรวดเร็วนะคะฉะนั้นต้องรีบคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้อ่าอย่าละทิ้งโอกาสนะคะแล้วช่วงนี้คุณอาจจะมีพรสวรรค์หรือพรสวรรค์ของคุณหรือความสามารถของคุณสามารถแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองและผู้อื่นได้แต่เป็นได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะพ้นพบพรสวรรค์หรือความสามารถของตัวเองเพิ่มเติมไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นได้นะคะแต่ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังอีกนิดนึงคือเรื่องของคำว่าอารมณ์ร้อนนะคะใจเย็นลงนิดนึงนะคะคิดเยอะๆก่อนที่จะทำอะไรนะคะแต่ไม่ได้บอกให้คิดมากแต่เขาเรียกว่าต้องใจเย็นกับบางสิ่งบางอย่างถ้าเราอยากให้บางสิ่งบางอย่างประสบความสำเร็จหรือได้รับการแก้ไขปัญหาต้องใจเย็นลงนิดนึงนะคะอ่าอย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าอารมณ์ขึ้นหรือว่าอย่าโมโหง่ายนะคะมันไม่มีอะไรดีขึ้นถ้าคุณใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหานะคะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสที่จะ แสดงความสามารถแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีการแบบประหนึ่งโชว์ของเหมือนแบบเฮ้ยฉันมีความสามารถแบบนี้นะฉันเก่งแบบนี้ฉันฉันฉันเก่งแบบในแบบการทำแบบนี้มันคุณคุณจะได้อาจแสดงฝีมือและเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นและใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไม่ต้องพูดเลยเยอะกองนี้คือดีมากราศีนี้คือดีมากคือความสุขความสุขคือจบเลยถ้าจะทำบุญอะไรก็คือถ้าสมมติว่าจริงๆกิ่งฟ้าบอกเสมอทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราเลยทำกับคนที่มีพระคุณพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้านาอาใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าจะทำก็คือการสวดมนต์ทำสมาธิการแผ่เมตตาการกรวดน้ำทำบุญตักบาตรก็ได้หรือถ้าคุณจะทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคเอาไปบริจาคให้กับคนที่ยากไร้ก็ได้แล้วก็ให้กับสรรพสัตว์ทำทั้งคนและก็สรรพสัตว์แต่เน้นพวกของกินของบริโภคจะยิ่งดีต่อตัวคุณใครทำคนนั้นก็ได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆไพ่กันดี ดีมากโอเคไหมฉะนั้นยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะอาจเก็บตรงนี้เป็นกำลังใจค่ะแต่สุดท้ายเราเองก็ต้องสู้ต่อกับชีวิตอยู่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะขออนุญาตจบคำทำนายเพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ